สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องกันนะคะแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มี เต้าหู้ขาว หมูสันนอกหมูนะคะวันนี้เราจะหั่นให้เป็นชิ้นเต๋านะคะลักษณะแบบนี้ค่ะ พริกป่น ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำแบบหวาน ซอสปรุงรส ปลาหมึกแห้งแช่น้ำค่ะถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นปลาหมึกกรอบก็สามารถใช้ได้นะคะ เห็ดหอมแห้ง น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม น้ำส้มสายชู ไชโป๊เค็ม กุ้งแห้ง กระเทียมโขลก อันนี้เป็นกระเทียมรากผักชีพริกไทยโขลกรวมกันค่ะ ต้นหอมผักชีถั่วงอกที่ขาดไม่ได้เลยเส้นใหญ่นะคะวันนี้เราซื้อแบบเส้นใหญ่ที่ยังไม่ได้ตัดนะคะ1กิโลกรัมก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะทำการลวกถั่วงอกก่อนน้ำเดือดจัดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาถั่วงอกลงไปลวกก่อนค่ะ ถั่วงอกเราจะลวกไม่นานนะคะเสร็จแล้วเอาขึ้นมาพักไว้ในน้ำเย็นเลยค่ะ เราเอาถั่วงอกไปพักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการผัดหัวไชโป๊กันก่อนเลยค่ะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ นิดนึงค่ะประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ไชโป๊เค็มค่ะใส่ลงไปเลย เอาน้ำตาลทรายลงไปผัดกับไชโป๊เค็มนะคะผัดให้ไชโป๊มีรสชาติหวาน เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลทรายลงไป3ช้อนค่ะ เดี๋ยวให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ เราใช้ไฟอ่อนในการผัดนะคะ เมื่อกี้แอบชิมหัวไชโป๊แล้วมีรสชาติหวานนิดนึงนะคะถ้าเกิดไชโป๊ไข่เค็มมากก็ใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปได้อีกนะคะ น้ำตาลทรายเราละลายแล้วนะคะไชโป๊เราก็มีกลิ่นหอมแล้วเดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะเอาขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปพักไว้ก่อนเลยค่ะ เรามาทำการเจียวกระเทียมกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการเจียวกระเทียมกันต่อเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเดี๋ยวเราใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมที่เราโขลกไว้ เจียวกระเทียมเราใช้ไฟอ่อนนะคะอย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวกระเทียมไหม้ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จแล้วเราเอาไปพักไว้ก่อนเลยค่ะ เรามาทำในส่วนของน้ำที่ราดก๋วยเตี๋ยวหลอดกันค่ะเดี๋ยวเราใช้กระทะใบเดิมเนี่ยแหละค่ะเราใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะเพราะกระทะเราก็มีน้ำมันอยู่แล้ว กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะที่เราโขลกไว้ เดี๋ยวเราเอาไปผัดให้หอมก่อนเลยนะคะ พอผัดหอมแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะตามด้วยเห็ดหอมแห้งนะคะที่เราแช่น้ำแล้วเราหั่นเป็นชิ้น ตามด้วยหมูสันนอกค่ะ ซีอิ๊วดำแบบหวานค่ะ เราใส่ไป3ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ เราใส่2ช้อนค่ะ ซอสปรุงรส ใส่2ช้อน ในส่วนของน้ำตาลทรายค่ะ เราใส่2ช้อนก่อนนะคะ ปลาหมึกแห้งที่เราแช่น้ำไว้ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ เราเติมน้ำสะอาดลงไปเลยค่ะ เราจะเคี่ยวให้น้ำงวดลงเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเต้าหู้ลงไปใส่ เพราะเต้าหู้เนี่ยมันจะเละง่ายนะคะ เดี๋ยวพอเราใส่แล้วเราจะไม่คนนะคะ ระหว่างนี้เพื่อนๆสามารถช้อนฟองออกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้น้ำงวดลงเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆชิมรสชาติได้เลยนะคะ รสชาติน้ำที่จะไปราดก๋วยเตี๋ยวหลอดของเราเนี่ยก็จะต้องมีรสชาติเค็มหวานนะคะ กลมกล่อมจะต้องไม่เค็มหรือหวานจนเกินไปนะคะ เพื่อนๆชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีส่วนในส่วนของน้ำที่ราดก๋วยเตี๋ยวหลอดอีกนะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดจัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เต้าหู้ขาวลงไปเลยค่ะ เราใส่แล้วเราจะไม่คนนะคะ เพราะเต้าหู้เนี่ยมันจะนิ่มมากค่ะ ค่อยๆนะคะ ในระหว่างที่เราเคี่ยวน้ำที่จะราดก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการห่อเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอดกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้มือนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย วันนี้เราใช้เส้นใหญ่นะคะ ที่เราซื้อมาเนี่ย เส้นใหญ่เป็นแบบยังไม่ได้ตัดนะคะ กุ้งแห้งค่ะ กระจายกระจายให้ทั่วเส้นใหญ่เลยค่ะ ถั่วงอกนะคะที่เราลวกไว้ใส่ เราจะเหลือมุมด้านข้างไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องพับ ไม่ต้องใส่ถั่วงอกเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวตอนม้วนเนี่ยไส้มันจะแตกได้ นะคะ แล้วก็ ดันเข้าหาตัวอย่างนี้นะคะ ม้วนสักหนึ่งรอบ แล้วก็พับด้านข้างค่ะ แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนให้สุดเส้นใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดของเรา แล้วเดี๋ยวเราเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำไปนึ่ง หลังจากที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะคะ ให้น้ำเดือดจัดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยนำลงไปนึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราใช้เวลานึ่งนะคะ ประมาณแค่5นาทีพอค่ะ ให้เส้นใหญ่ผ่านความร้อนนะคะ เดี๋ยวเรานึ่ง5นาทีค่ะ หม้อเลยค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ น้ำก๋วยเตี๋ยวหลอดเราก็เริ่มงวดลงแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราปิดแก๊สเลยค่ะ ในส่วนของน้ำราดก๋วยเตี๋ยวหลอด ทีนี้เราจะมาทำในส่วนของน้ำซีอิ๊วดำที่ราดกับก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ ซีอิ๊วดำ เราเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ1ถ้วยค่ะ น้ำตาลทราย เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไป6ช้อนก่อนนะคะ ในส่วนของน้ำราดก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยมันก็จะต้องมีรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ2รสค่ะ เดี๋ยวเราเคี่ยวให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ ในส่วนของน้ำราดเนี่ยต้องมีรสชาติจัดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวให้เดือดก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็นึ่งมาครบ5นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเราตั้งเตาเคี่ยวไว้สักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปพักไว้ให้หายร้อนก่อนค่ะ น้ำซีอิ๊วดำเราหายร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกป่นลงไปค่ะ เราจะใส่ไม่เยอะนะคะพริกป่น เพราะเดี๋ยวตอนทานเนี่ยถ้าใครอยากทานเผ็ดก็จะใส่พริกป่นหรือใส่น้ำตาลทรายเติมทีหลังได้นะคะ เราจะมาหั่นเป็นชิ้นพอทานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอา ตัวหมูกับเต้าหู้นะคะราดลงไปที่ก๋วยเตี๋ยวหลอดเราเลยค่ะ เชโป๊หวานค่ะ กระเทียมเจียว น้ำซีอิ๊วดำค่ะราดลง ใครอยากทานรสจัดนะคะ ก็สามารถใส่ได้อีกค่ะ เดี๋ยวเราโรยหน้าด้วยผักชีค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ